ผู้ชม วันนี้ผมจะมาบอกว่า ทุกคนไปดูนาคีกันหรือยังนะครับ ให้คนไปดูนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ นาคี2เพราะว่าเพลงมันนะครับ สูงมากมากเลย เพราะว่ามันเพราะดีนะครับ เพลงนี้นะครับ ซึ่งเพลงนี้นะครับ เพลงมันเพราะดีนะครับ ไปหาดูกันได้นะครับ แล้วก็ณเดชน์ในหนังภาคนี้นะครับณเดชน์อุกิมิยะนั่นเองครับ ที่แสดงเป็น ตำรวจนั่นเองนะครับ ก็ มันนะครับ มันก็ณเดชน์นะครับ ก็แปลงร่างเป็นพญาครุฑในตอนจบได้ด้วยนะครับ ตาเขาสีเหลืองเลยเนาะ นี่แต่คาตาเขาสีเหลืองใช่ไหมดูตาผมดิตาผมแดง ตลกจังเลยนะครับท่านผู้ชม ทุกคนไปดูนาคีกันได้เลยนะภาคนี้นี่นาคีตายด้วยนะท่านผู้ชม ทุกคนนี่ต้องเสียใจกันมากเลยนะว่าทำไมนาคีต้องตายด้วยภาคเลย ซึ่งภาคนี้นะครับ คนที่ฆ่านาคีก็คือน้ำเจียกเองซึ่งเธอตายตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ แต่เธอนั้นนั่นเอง เธอนั้นก็ได้ขอพรจากเจ้าแม่นาคีมาว่า ขอให้ข้าเกิดเป็นพญานาคเถิดจนสามารถเกิดเป็นพญานาคแล้วก็มาล้างแค้นเจ้าแม่นาคีจนได้ จนเจ้าแม่นาคีตายได้เองสลายร่างเหมือนธานอสใน Infinity Gauntlet นะครับ เหมือนในธานอสนะครับ ซึ่งผมตัดต่อไม่ได้หรอก ผมตัดต่อไม่ได้หรอกว่าช่องผมอะ CG มันน้อย ผมไม่มี CG สักอันหนึ่งเลยอะ แม้แต่ของเล่นธานอสผมยังไม่เบเลย
น้องมะนาวข้าดินหลอกหัวแห้งหรอลูก
ซึ่งผมนะครับ ก็เสียใจให้กับเจ้าแม่นาคีนะครับผมขอไว้อะไรถ้าใครจะไปคำชะโนดก็สามารถไปคำชะโนดได้นะครับ ไปเยอะๆเลยนะบ้านปู่ป่าศรีสุทโธเลยนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะ จังหวัดไหนก็จังหวัดไหนนั่นแหละ เอามั่วไปเลยยาฮู
จังหวัดอุดรธานี
ใช่ครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อำเภอบ้านดุง
อยู่ไกลมากๆเลยนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
คุณซอนไปกี่ครั้งแล้ว
เราไปตั้ง3 ครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชม ทุกคนนะครับไปไว้อาลัยลุงปู่เจ้าแม่นาคีซึ่งเป็นพ่อเจ้าแม่นาคีแล้วก็ยายของเจ้าแม่นาคีนั่นเองครับ ไปประกอบไว้อาลัยได้เลยนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย